นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
เอาเนี่ยจะไปก็ไปจบจะได้ฟังบ้างเลย
<laughs> เอาเอาคิดฮอดพระอาจารย์แล้วครับได้ยินข่าวว่าอยู่บ้านอากาศหนาวแห้งว่าติ
เราไม่หนาวได้ใส่อะไรคนแล้ว
ได้ใช้เสื้อกันหนาวย้อนอยู่บ่ครับพระอาจารย์
โอ้ยยังไม่ออกจากพุทธไปนะมันร่มร่มตลอดเนาะ
โอ้
ร่มหนาวเนาะ
เจ้าว่าเห็นไอ้หมู่เขาเจ้าโพสต์ว่าอุดรธานีสิบองศาว่าซั่นฮอดอยู่บ่ครับ
ทอดทอดหนาวมา
โอ้สิได้ฟ้าวกลับไปไปลองอากาศหนาวตอนนี้ <laughs> คือสิบรรยากาศดีให้
โอ้บรรยากาศดีเนี่ยมันได้นั่งตากแดดนั่งปูอยู่ปูปูอยู่น้ำกระดาษนี่
ครับอ่ะเดี๋ยวอันพอดีเมื่อเมื่อเช้านี้ครับโทรหาอ่าเส้นขาเพิ่นแล้วล่ะ
อ่า
กับครับบอกเพิ่นไปแล้วว่าพระอาจารย์ไปเบิ่งฤกษ์งามยามดีให้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะที่สิวางศิลาฤกษ์
อ่า
ครับเดี๋ยวบัดนี้เสียงขาเพิ่นก็ว่าเอากะจังซั่นล่ะกะยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่เดี๋ยวเพิ่นสิฟ้าวไปเฮ็ดไอ้แผ่นแผ่นศิลาฤกษ์ว่าซั่นครับ
อืม
บัดนี้ในส่วนของฐานครับพระอาจารย์ฐานเพิ่นว่าอย่าเพิ่งเฮ็ดเด้อให้ให้หดน้ำแล้วก็ให้ดินมันแน่นๆครับหดน้ำใส่ใส่ดินก่อน
เออใจอยู่บอก บอกครูอยู่นี่หดไปอยู่แต่ละมื้อน่ะ
ครับหดน้ำแล้วก็ถ้าแม่นเฮ็ดให้ดินมันแกบให้มันแน่นที่สุดอะครับแล้วแล้วก็จังค่อยจังค่อยเฮ็ดฐานครับ
ก็จังว่านั่นก็จะเฮ็ดจะเฮ็ดตาจังได๋คือเพิ่นบัดโทรไปหาพระอาจารย์โทรไปคือบ่เห็นคือบ่เป็นบ่เห็นเพิ่นรับดอก
อืมอันเบอร์
ต้องถามอย่างนี้นะ
เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์อาจจะเป็นคนละเครื่องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังไหนกะเอ่อเดี๋ยวผมส่งเบอร์โทรอีกให้อีกรอบนึง
ต้องต้องเอาต้องเบอร์โทรเพิ่นไหมให้อาจารย์ได้โทรคุยได้ถามมันได้ละเอียดเพราะผู้หญิงมันต้องรู้จักดิ
ครับเอากะเบื้องต้นกับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเพิ่นว่าอาจจะมาเบิ่งสถานที่มาเบิ่งความพร้อมอีกรอบนึงก่อนสิเฮ็ดฐานนะครับประมาณนี้ครับผม
ก็นั่นจังจังว่าจะจะถามเพิ่นน่ะเพิ่นจะเอาจังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเฮ็ดจังแต่ก็บอกก็กำหนดว่ามื้อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมหกเก้ามันขึ้นหกค่ำเดือนสาม
ครับ เอาอันนั้นก็บ่ยากปานใดครับพระอาจารย์บาดนี้แต่ว่าส่วนที่ยากบาดนี้ <laughs> ส่วนที่ยากคือวันที่สิบเจ็ดนี่บาดนี้ครับพระอาจารย์
ส่วนไหน นะ
วันที่สิบเจ็ดนี่บาดนี้ส่วนที่ยากกว่ากันยากกว่านั้นอีกบาดนี้วันที่สิบเจ็ดนี่เป็นจังไดครับ
ที่สิบเจ็ด
ครับ สิบเจ็ดมกราคมไหมครับ
มันเป็นยังไงวันวันคู่วันวันคู่วันคู่บ่แม่นบ่วันคู่ที่สิบหกบ่
มื้อนั่นยากได้มื้อนั่น วันครูวันที่สิบหกออกไปเรียบร้อยแล้วออก งวดนึงออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้วันที่สิบเจ็ดนี่มันสิออกหยังเสินี่บาดที่นี่
อืม
จังว่าว่าสิถามอาจารย์เบิ่งเป็นจังไดช่วงนี้ฝันดีแน่บ่ซั่นนี้ครับเป็นตาได้เฮ็ดได้สร้างองค์ปู่ให้แล้วบ่หั่นนะ
โอ้ เออสิบ่ได้อยู่บ่ เป็นแค่เพิ่นว่าสิมาสามก็สิได้อยู่ตัวเนาะ
แต่ว่าเสี้ยนขาเพิ่นก็ได้อยู่ดิปู่นำไปบอกเพิ่นสามตัวพุ่นดิครับ
งวดไหน
งวดนี้ล่ะ
ตัวไหนเพิ่นได้ตัวไหน
ไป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 เขียนให้เลย จังว่าผมรุ่นอยู่นี่ว่ามันสิตรงกันกับเลขพระอาจารย์บ่ซั่นดิ
คือมันเป็นอาจารย์อันนี้เพิ่น โอ้เพิ่นมันเป็นจังได๋เพิ่นก็ รั่วรั่วรั่วกันมันบ่แน่อันนี้หรอก อันเห็นพอล่างๆนี่ล่ะ ตอนเห็นล่างๆแต่ว่าแต่หัก ตาตัวตาพอล่างๆแต่ว่าเห็นชัดๆแม่แปลกเราล่างๆแต่ว่าเป็นว่าชัดๆมันแปลกหมายความว่าไง
ผมก็งงคือกันครับพระอาจารย์ล่างๆแต่ว่าชัดๆนี่
เออ
<laughs> เออ
ว่าแต่ว่าตาเนี่ยว่าว่าพอตาพอมั่วล่างๆนี่นะแต่ว่าหักเจ็ดเป็นตัวตัวตัวชัดๆสนุก
อืม อันนี้ฝันบ่ครับหรือความจริงครับ
ฝันนะ
อืม
บ่งที่เฮ็ดอันนี้ละบ่งที่เฮ็ดอันนี้ละ
ครับ
เกี้ยวอยู่หันสนุกเกี้ยวอยู่หันสนุก
มันล่างแล้วเหรอครับบัดนี้คันพระอาจารย์ว่าว่าชัดจังสีอีหยังเกี่ยว
อะ ฮะ
อีหยังเกี่ยวครับ
โอ้ยมันนั่น ยังบ่เกี่ยวก็ยังว่ามันยังงงคือกันยังไงแต่ว่าพอ ลักๆแต่ว่าซัดๆสนุกไม่งงคือกันเลย
โอ้ยเนาะ <laughs> ล่างๆแต่ว่าชัดๆดิ
ว่า มันอยู่บ่งจีสร้างกันละบ่งจีสร้างพญานาคกันละ
ปู ปูมา ปูมาขดอยู่หั่นบ่ครับปูมาขดเกี่ยวอยู่หม่องสีสางหั่นบ่คือจังได
เกี่ยวอยู่หันนะ ว่าแม่นั่นย่างไปพอดีมันไม่ได้หยังไงคือ ตาคือเขาก็บ่ได้เห็นล่างๆนี่แต่ว่าซัด
เอาล่างกับล่างชัดกับชัดครับ
ๆแปลกจังนี่ ฮะ
เอา อ่าเพิ่นขดเป็นรูปตัวเลขบ่ครับคือจังได อันอันเห็นชัดนี่มันเห็นตัวเลขเห็นปูครับชัดนี่ ผม
นั่นลากๆสัดๆเนี่ยที่
ครับผมรุ่นเดี๋ยวนี้นี่รุ่นรุ่นคักขนาดบอกนี่ว่าสิเป็นปูหรือสิเป็นตัวเลขนี่
ฮะ
<laughs> อีหยังชัดอีหยังล่างสินี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยแก จักมันยังไงว่ามันว่าอันล่างๆนี่ มันจัดบ่บ่ปานไหนล่างๆนี่สัดๆนี่โอ้ยสัดอี
ครับผม
มันน่ะ ได้ยินเสียงความบนพอดี
ครับ
เว้ากันเสียงเว้ากัน
อืม
เพิ่นบอกเวลาเพิ่นเพิ่นบอกกันคือสิบอกกันคือสิ อันนี้ให้เฮาบ่ว่าซั่นดอก เพิ่นว่าเพิ่นบอกกันว่าให้เฮ็ดมือนั่นเฮ็ดมือนี่จังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ เข้าใจบ่เดี๋ยวนี้เว้าอยู่เด้อ
โอ้ยก็บ่เข้าใจแล้วเนาะคันพระอาจารย์เว้าจังซี่ <laughs> ไม่สิเข้าใจ ผมใจสิขาดแล้วตอนนี้พระอาจารย์เว้ากักกักจังไดผู้
เพราะเพิ่นกำหนดมื้อให้เฮาก็ที่จังบอกกันน่ะ
ครับ
มื้อไหนล่ะ อันอันอันบอกกันเลขเพิ่นที่ว่าที่เพิ่นเว้ากันน่ะ
ครับ
คือคือจะคือคือคือมันกำหนดมื้อให้เฮาจังซี่น่ะ
ครับ
ให้มื้อมื้อใดเดือนใดเองนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าล่างๆชัดๆท่านได้เว้าแต่ว่า อันที่เพิ่นเว้ากันน่ะนะ
ครับ
น่ะ แต่นี่อันที่ล่างๆชัดๆน่ะมันเห็นชัดๆน่ะ ล่างๆหรอกแต่ว่าล่างแต่ว่าจุดที่เราไปก็จะฟาดซัดกันมาไอ้พวกนี้หรอก ก็สิแม่นเลขกันน่ะว่าง่ายๆเลย
ครับ
เจ็ด เห็นคักกี่เลยเจ็ด
ครับ
สี่
เจ็ดจักโตครับเจ็ดจักโตครับพระอาจารย์
นี่มัน เจ็ด เจ็ดสี่
เมืองเกิ้งอยู่หม่องสิเฮ็ดปูหั่นบ่
เออ แต่ว่านั่น้
โอ
แต่ว่าว่าจารย์แต่ว่าฝันนะเว้ากันนะ ก็ได้ยินที่เมื่อมันบอกกันกับว่าที่เอ่อบอกว่ามันกับเวลามันคือจังกำหนดคือคือจังเพิ่นบอกมือกำหนดนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เว้ากันจังซั่นล่ะจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าอันล่างๆกันล่างๆชัดๆนี่คือตัวนี้แหละ
อืม เห็นพอล่างๆแต่ว่าห่างชัดๆเจ็ดเจ็ด
อืม ร่างตาเขาเบิ่งพอล่างๆแต่ว่าความรู้สึกเข้าอ่ะนะ
สี่ ครับ
มันซัดโพดจังซี่นะ
อืม เอาเขา คือเว้าถึกใจแท้เนาะบาดนี้เจ็ดเจ็ดสี่นี่เนาะ
เมาจักแล้ว ก็นั่นแหละมันก็มีทำนั่นล่ะไม่ใช่คนจะบอกกัน มือวัดเวลาแล้วเวลาวันละจะมันนั่นที่ว่าให้เมื่อเมื่อไรเมื่อไรเฮ็ดล่ะ
เพิ่นบอกมื้อใดครับ
เอากระบอกไว้แล้วอันนี้
วันที่ยี่สิบสี่บ่ครับ
อืม เดือนใดบัด
โอ้ อ๋อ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 ยี่สิบสี่เดือนมกรา
เดือนสาม
ยี่สิบสี่เดือนสาม อันนี้คือเพิ่น
อันนั้นคืออะไรคือจะกันนะคือจะมึงบอกมึงแต่ว่าที่ว่านักรักจัดสัตว์ในความรู้สึกคือโตที่บอกกันล่ะ
ครับ โอ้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 เพิ่นคุยกันวันที่กำหนด
อืม อันนี้เขาเพิ่นคุยกันนี่ซื้อแต่ว่าขนาดนั้นจัดแล้วจะเป็นตัวพ่นเหรอ
ครับ แต่ว่าตัวที่เหลียวเห็นล่างๆชัดๆอยู่หม่องที่สีสร้างองค์ปู่นี่ คือเจ็ดเจ็ดสี่
อืม อืม
นะครับเจ็ดเจ็ดสี่ แต่ว่าวันที่โอ้เพิ่นก็เว้ากันเพิ่นกำหนดว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสาม
นั่นล่ะอืม
นะครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสาม นี่ครับ โอ้ยพวกมันสี่สองสี่ล่างบอกครับอาจารย์
จักแล้วบ่ฮู้จักเออจังว่า
บ่มันสามตัวบนออกเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ไปจังสี่บอก
จัก
สองตัวล่างสองสี่จังสิเป็นไปจังสี่ซะ
เอาแต่จังไดก็คิดเอาโลดบ่ฮู้จักดอกกัน
เอาไอ เอฟ ซี พิจารณาเด้อครับผม